เชดสวัสดีครับ เพิ่งออกมาจากห้องน้ำ <coughs> เพิ่งดูคลิปวาทะลูกหนังจบที่เขารีวิวเสื้อของเอ็มบัปเป้ที่มันมีเอ่ออะไรวะเอ่อเสื้อเอ็มบัปเป้ match worn พร้อมรองเท้า ทีนี้ ก็เพิ่งนึกได้ที่ตู้อยู่นะเพิ่งนึกได้ว่าตัวเองก็มีของอะไรแบบนั้นเหมือนกัน ไอ้เหี้ยนี่ตู้กางเกงอันนี้แหละ ทีนี้ มันอยู่ในมันอยู่ใน shelf นี้ปะนี่ไง ใช่ปะใช่ นี่ไง โอเคเดี๋ยวไปรีวิวห้องหนึ่งนะ บอกตรงๆนะครับว่าไอเดียตอนนี้แม่งหมดจริงๆจังๆแล้ว คลิปใหญ่ก็ไม่อยากทำขี้เกียจเขียนสคริปต์ขี้เกียจอัดเสียงขี้เกียจใช้ไมค์ขี้เกียจต่อไมค์ขี้เกียจทุกอย่างเฮียไอ้เฮียนี่เท่ดีไม่เกี่ยวหรอกโอเคมาเดี๋ยวมีอะไรดู ตัวนี้คือเสื้อของพีเสเดิร์ดที่ขายตอนปีน่าจะช่วงปีสองพันยี่สิบตอนช่วงมีมเอเลนแม่งมาเนี่ย ซึ่งลายสกรีนอ่ะมันแตกหมดแล้วเพราะว่าตัวนี้อยู่ผมมาตั้งแต่ผมมหนึ่งอ่ะตอนนี้จะขึ้นมห้าแล้ว ซึ่งอ่ะมหนึ่งจะให้ดู ตอนนั้นแบบใส่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อ่ะเฮียตัวใหญ่ชิบหายอ่ะไฟไฟกูดีชิบหายทำไมกูพูดเหมือนกูจะขายเลยวะช่วงตอนผมขึ้นมสี่ใหม่ๆเนี่ยมันจะมีงานอีเวนต์คอสเพลย์อันหนึ่งที่เพื่อนแม่งพาไปแล้วก็เจอตาพีเสดิร์ดพอดีนะครับแกไปเล่นคอนเสิร์ตที่นู่นและผมก็เลยได้ นี่ในกล้องเห็นปะวะ มันจะเห็นแดงๆจางๆนะครับซึ่งคือลายเซ็นของพีเสดิร์ดที่ที่ไม่รู้ว่าแกใช้ปากกาแดงเขียนนะมันเลยดูจางๆหน่อยแต่ก็พอเห็นได้นิดนึงซึ่งทุกวันนี้ตัวนี้ไม่ได้ใส่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ซักด้วยไม่ได้รีดส้นตีนอะไรทั้งนั้นนะครับบวกกับแต่ก่อนเนี่ยไม่รู้ทำไมเหมือนกันเสื้อขาดทุกตัวนะครับ มันเลยจะมีรอยเย็บอย่างนี้ที่โดนซ่อมมาแล้วซึ่ง แม่งขายไม่ได้ราคาแล้วนะครับแต่มันก็เป็นเสื้อในความทรงจำตัวหนึ่งนะครับว่าเราเคยมีลายเซ็นอันนี้เป็นของอันแรกของผมเลยมั้งที่แบบมีมีลายเซ็นของแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรคนดังจริงๆนะจริงๆคือเสื้อสวยนะเสื้อสวยมาก ผมไม่ได้ใส่แบบ อุ้ยหลายปีแล้วอะตัวนี้อายุน่าจะสี่ปีแล้วอะซึ่งความเท่คือผมเป็นคนเดียวในงานที่มีเสื้อนี้นะครับยกเว้นพวกสตาฟก็คือกูเท่ขนาดไหนอะอ๋อแล้วก็ลืมดูนะมันมีข้างหลังด้วยมันเป็นสกรีนภาษาญี่ปุ่นนะครับว่าเฮียไม่รู้แม่งเหมือนชินกอซิล่าอะไรอย่างเงี้ยนี่จะเป็นพีเสเดิร์ดสกรีนไว้พีเสเดิร์ดแล้วก็ พี เอส ดี นะครับเป็นคู่แข่งกับ พี เอส เอ ก็นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมขายต่อในราคากูไม่ขายไอสัตว์ใครอยากให้ผมรีวิวหาอะไรอีกในห้องก็มันก็มีให้เยอะอะ เผื่อสนใจนะครับก็ มันใกล้เปิดรอดอแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นหมวกซื้อจากจตุจักร